ครับผมพลทหารภานุพงษ์ รอดสอนมาผลัด160ครับ
นะครับผม ธวัชชัย วงศ์อนุครับ มา462ครับ
ครับผมพลทหารจักรพงศ์ภูลงพรมนะครับมาผลัด1/62ครับ
ก็มันมีปัญหาเรื่องครอบครัวมีปัญหาอะไรหลายๆอย่างทำให้เรา เลือกที่จะหนีกลับไป
ช่วงนั้นไม่มีใครทำงานเลี้ยงลูกครับ ลูกเพิ่ง อะไรได้ประมาณ6-7 เดือนนี้ครับ แฟนก็อยู่คนเดียวไม่มีใครทำงานครับ
อืม
ก็เลยออกไปทำงาน ขอออกไปทำงานปีหนึ่ง แล้วก็ค่อยกลับมาใหม่ครับ
เกี่ยวกับ ครอบครัวครับหนีไปเพราะว่าต้องไปดูแลครอบครัว เพราะว่าครอบครัวผมมีลูกเล็ก3คนนะครับต้องกลับไปดูแลเขาครับ พอกลับไปดูแลเสร็จผมก็คิดจะกลับมาที่นี่ครับ
ครับผม
มาทำหน้าที่ตรงนี้ให้เสร็จ เพื่อที่จะกลับไปทำหน้าที่ตรงนู้นต่อ อ๋อมันมีผลเสียหลายๆอย่างครับที่ต้องกลับเข้ามา มัน ทำบัตรประชาชนไม่ได้นะครับรักษาสิทธิรักษาเราก็ใช้ไม่ได้ พาลูกไปเข้าโรงเรียนก็ไม่ได้แจ้งเกิดก็ไม่ได้ครับจดทะเบียนสมรสเราก็ไปทำอะไรไม่ได้เลยทำงานเราก็สมัครงานไม่ได้ มันผลเสียมันหลายอย่างครับ เลยต้องกลับมา
อยากจะประชาสัมพันธ์นะครับให้กับน้องๆทหารที่ได้หนีราชการไปนะครับ ได้กลับเข้ามานะครับ เนื่องจากว่า กระบวนการในการกลับเข้ามาสู่กรมกองเนี่ยก็มีกระบวนการที่ถูกต้องอยู่แล้วนะครับ การพิจารณาโทษต่างๆ ก็มีบัญญัติใน วินัยทหารอยู่แล้วนะครับ ไม่ได้โหดร้ายนะครับ ไม่ได้โหดร้ายอย่างที่หลายๆคนเข้าใจนะครับ ก็อยากจะเปิดโอกาสให้กับน้องๆที่ ได้ผิดพลาดในครั้งนั้นนะครับ ได้กลับเข้ามา ทำหน้าที่นะครับ เพื่อออกไปเป็นบุคคลที่สมบูรณ์แบบอีกครั้งหนึ่งครับ ครับผมก็อยากเชิญชวนให้กับ น้องๆทหารนะครับที่ได้หนีราชการไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระยะเวลาเท่าไหร่ก็ตามนะครับ อยากให้กลับเข้ามา รับใช้ชาตินะครับ การกลับเข้ามาไม่ใช่ เรื่องเลวร้ายอย่างที่พวกเราอาจจะเข้าใจนะครับ เรามีกระบวนการที่ถูกต้องนะครับ มีการดูแลเป็นอย่างดีนะครับ ก็ เราลงเรือลำเดียวกันนะครับ เราคือครอบครัวเดียวกันนะครับ ผู้บัญชาการทหารเรือท่านได้กล่าวไว้ว่าน้องๆทหารนะครับ เปรียบเสมือน น้องคนสุดท้องของครอบครัวนะครับ พวกเราจะดูแลทุกๆคนอย่างเท่าเทียมกันนะครับ ได้อย่างเป็นธรรมนะครับ ขอให้ ผู้ปกครองนะครับได้ มีความมั่นใจนะครับในระบบการปกครองของเรานะครับและเราจะดูแลลูกหลานของท่านอย่างดีที่สุดขอบคุณครับ